สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับมดหยิบมาเป็นตัว เอ็ม พี วี สุดหรูนะครับผมอ่าเป็นคันนี้เลยนะครับตัว Toyota Majesty นะครับผมตัวรุ่นพรีเมียมนะฮะเป็นตัวกลางนะครับเป็นตัวรถปี สองพันยี่สิบ จดใช้งานรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแล้วก็อ่าสำหรับเลขไมล์คันนี้นะฮะถือว่าสภาพน้องๆป้ายแดงได้เลยนะครับผมอยู่ที่เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะท่านใดที่กำลังตามหาอยู่นะฮะเป็นตัว Majesty นะครับรีบเลยนะครับผมรถจอดไม่นานแน่นอนนะครับราคาตั้งขายนะฮะทางบริษัทจัดตั้งเปิดขึ้นมาอยู่ที่เพียงแค่สองล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะฮะอ่าเดี๋ยวเราจะมารับชมเริ่มกันจากภายนอกกันก่อนนะครับอ่าตัวไฟหน้าเขานะครับก็จะเป็นไฟหน้าอ่าโปรเจคเตอร์นะครับโคมไฟใหญ่สองดวงนะครับเป็นตัวโปรเจคเตอร์แล้วก็ไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light นะครับสำหรับตัวกระจังหน้านะครับตัดมาพร้อมกับเป็นตัวโครเมียมเพิ่มความหรูหราแบบนี้นะฮะเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ถึงสองจุดด้วยกันนะครับแล้วก็เจ้าของเก่านะครับจะเสริมเป็นตัวสเกิร์ตรอบคันกันมาให้ด้วยนะฮะตัดกับคิ้วโครเมียมแบบนี้นะฮะตรงไฟตัดหมอกนะฮะดูหรูหราดูเท่ดูหล่อกันเลยทีเดียวนะฮะไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี คู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานนะครับอ่ะล้อแม็กอลอยนะครับออกศูนย์ออกโรงงานเช่นกันขอบสิบเจ็ดนะครับตัวดอกยางนะฮะแน่นๆพร้อมใช้งานออกมากับตัวรถกันเลยนะครับ แล้วก็ตัวกระจกข้างนะครับเป็นตัวโครเมียมนะครับแล้วก็เป็นตัวไฟเลี้ยวปลายกระจกมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นแบบไฟเลี้ยวในตัวนะครับส่วนของตรงนี้ก็ตัดเป็นตัวสีดำเงานะครับแล้วก็ใต้กระจกข้างนะครับก็เป็นตัวสีดำเงา piano black แบบนี้เช่นกันนะครับภายในนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับเป็นตัวเบาะหนังสีดำนะครับสังเกตได้เลยนะครับตัวซีลพลาสติกนะฮะอ่าตัวหัวเบาะนะครับยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับผมอ่าเบาะภายในเป็นตัวเบาะหนังสีดำนะครับแล้วก็เดินมาพร้อมกับเป็นตัวด้ายสีขาวนะครับเบาะฝั่งคนขับปรับถึงหกทิศทางหกระดับนะครับเป็นปรับระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวแผงประตูนะครับคาดตัดลายไม้เพิ่มความหรูหรามาให้แบบนี้นะฮะกระจกออโต้สองบานเลยนะครับแล้วก็ระบบเซ็นทรัลล็อกไฟฟ้านะครับพับเก็บกระจกข้างไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับแล้วก็ ปรับกระจกข้างไฟฟ้าเช่นกันนะครับคันนี้นะฮะสำหรับตัวเจ้าของเก่านะครับก็เสริมมาเป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้าให้ด้วยนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับปุ่มเปิดปิดสวิตช์ตัวประตูไฟฟ้าสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวานะครับก็มีมาให้แล้วนะครับตัวสำหรับภายในห้องโดยสารนะฮะสามารถเปิดปิดได้สองตำแหน่งเลยนะครับด้านบนตัวซีลม่านบังแดดนะครับตัวซีลพลาสติกยังไม่ได้แกะออกเช่นกันนะครับอ่ะตัวนี้นะครับเป็นตัวกล้องมองอ่ากล้องบันทึกภาพด้านหน้านะครับแบบ built-in ออกศูนย์ออกโรงงานนะครับก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะลงมาด้านล่างนะครับลงมาด้านล่างเป็นตัวจอทัชสกรีนนะครับออกศูนย์ออกโรงงานนะครับแล้วก็อ่าระบบแอร์แบบระบบดิจิตอลนะครับแล้วก็มีเป็นตัวระบบกรองแอร์ nanoe ให้เรียบร้อยแล้วเลยนะฮะอ่าตัว ตัวช่วยในการการลื่นไถลนะครับผมแล้วก็ตัวระบบเกียร์แบบเกียร์ออโต้มาพร้อมกับเป็นตัวระบบ Sequential เรียบร้อยนะครับ ตัวซีลพลาสติกตัวนี้นะฮะยังไม่ได้แกะออกเช่นกันนะครับที่ปรับโหมดกล้องนะครับ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ Parking Sensor Mode นะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดไฟภายในห้องโดยสารนะครับ คันนี้ฟังก์ชันแน่นๆ ครบๆเลยนะครับ เป็นตัวรถ เอ็ม พี วี สิบเอ็ด ที่นั่งรถยนต์ครอบครัวขนาดใหญ่นะครับ สายผู้บริหารหรือสาย วี พี นะฮะ ครอบครัวขนาดใหญ่เนี่ยไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียวนะฮะ ระดับพรีเมียมนะฮะสำหรับตัว Toyota Majesty นะครับอ่ะมดลืมให้ดูเป็นตัวเลขไมล์กันนะฮะเมื่อสักครู่นี้นะครับ คันนี้ขับใช้งานไปที่มดบอกไปครับ คันนี้ขับใช้งานไปเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะครับ ถือว่าคุ้มค่าและตอบโจทย์กับราคามากๆเลยนะครับอ่าเบาะคู่หน้าไฟฟ้านะครับ แล้วก็สามารถปรับที่พักขาได้ด้วยนะครับ หัวเบาะเป็นแบบหัวเบาะมิกกี้เมาส์นะครับ แล้วก็นวดไฟฟ้าได้ด้วยเช่นกันนะครับ แอร์ราวรอบคันนะครับ มีไฟภายในห้องโดยสาร แล้วก็มีเป็นตัวแอร์รอบคันกันเลยนะครับสำหรับที่ปรับแยกส่วนอิสระนะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะฮะสามารถปรับแอร์ตัวนี้ได้นะครับ จะประมาณนี้เลยประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวานะฮะใช้งานเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสแบบนี้เลยนะฮะท่านใดที่กำลังมองหาหรือว่าตามหาอยู่นะครับคันนี้นะฮะเสริมเป็นตัวสเกิร์ตรอบคันหล่อๆมาให้แบบนี้นะฮะสเกิร์ตด้านท้ายนะครับก็เสริมมาให้แบบนี้เช่นกันนะครับไฟท้ายนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding แบบนี้เลยนะครับติดออกศูนย์ออกโรงงานนะฮะโฉมตัวเอกลักษณ์ของเจ้าตัว Toyota Majesty เลยนะฮะฝาท้ายนะฮะระบบไฟฟ้านะครับโดยปกติแล้วถ้าอาออกมาจากศูนย์ออกจากโรงงานนะครับคันนี้ตัว Majesty จะได้เป็นตัวฝาฝาท้ายแบบเปิดปิดมือมานะฮะคันนี้เจ้าของเก่าเสริมมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะใช้งานเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวซีลเบาะนะครับตัวพลาสติกที่หุ้มเบาะนะฮะยังครบครบพร้อมๆแบบนี้อยู่นะฮะยังไม่ได้แกะออกเลยนะฮะจากมือเจ้าของเก่านะครับใช้งานไปน้อยมากๆจริงๆนะครับสำหรับคันนี้สภาพเรียกว่าเทียบเท่าน้องๆป้ายแดงได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะป้ายแดงหาไม่ได้แล้วนะครับ นี่นะครับสำหรับตัวสภาพตัวเบาะตัวหนังเบาะนะฮะยังค่อนข้างนี่ยังตึงๆอยู่เลยนะครับมดแนะนำเลยนะครับสำหรับคันนี้ราคาเป็นแค่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นได้เป็นตัวรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับจดใช้งานรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อมาหากับมดโดยตรงรีบนัดวันมาดูนัดวันมาจองรถกับมดได้เลยนะครับบอกได้เลยว่าคันนี้นะฮะค่อนข้างที่จอดไม่นานแน่นอนนะครับผมนัดวันมาดูนัดวันมาจองรถนัดวันมาชมรถตัวจริงหรือว่านัดวันมาทดลองขับได้เลยนะครับโทรเบอร์มาโดยตรงได้เลยครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับสี่ เก้า ศูนย์ครับผมสอง เจ็ด สาม เก้านะครับหรือว่าช่องทางติดต่ออื่นเพิ่มเติมนะช่องทางการติดตามนะใครถูกใจคลิปคลิปนี้หรือถูกใจรถคันนี้นะฮะมดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้มดด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับมดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ